เสียงภาษาไทยโดย Hitori Fandub นายนี่มัน
เสียงภาษาไทยโดยฮิโตริแฟนดับ
คิดจะทำอะไรฮะนี่นายเป็นบ้าอย่างนั้นเหรอมาขึ้นเสียงใส่แบบนั้นนะคนเขามองกันใหญ่เลยเห็นไหม แล้วเมื่อกี้นี่มันอะไรมาถามว่าไร้สาระนะว่าไหมแล้วยังมาบอกว่าเป็นคนแปลกหน้าอีกงั้นเหรอเฮ้นี่โง่หรือเปล่าอะก็มันคือการเช่าแฟนสาวไงข้อตกลงมันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วนายไม่ใช่หรือไงที่กดสมัครใช้บริการเข้ามานะฮะก็กดจึ้งตรงนั้นยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ และที่มากดรีวิวให้ฉันคะแนนแค่1 ดาวมันหมายความว่ายังไงกันฉันไปทำอะไรพิลึกใส่นายได้ยังไงกันนะฮะ นายทำให้คะแนนรีวิวของฉันต่ำลงต้อง 0.3 เลยนะที่ผ่านมาฉันได้ตั้ง5 ดาวเต็มมาตลอดเลยเนี่ยถือเป็นความภาคภูมิใจเลยนะฉันน่ะไม่เคยทำงานแบบขอไปทีเลยสักครั้งแถมอุตส่าห์ซื้อพจนานุกรมเรื่องปลาทั้งที่ไม่ได้สนใจเลยแต่ว่านายกลับทำแบบเนี้ย ถ้าจะมารบกวนการทำมาหากินแล้วก็ช่วยไปที่อื่นได้ไหมไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ยโคตรแย่แบบนี้ต้องได้1 ดาวอีกแง่ๆเลย แล้วจะเอาไงต่อล่ะ จะไปต่อไหมล่ะ ถ้านายอยากจะไปต่อฉันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเรา
ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเรา
ก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะครับ